ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ โล้นทองคำโรนัลโดซุปเปอร์ฮีโร่ก็มีจุดอ่อน โรนัลโด ชายผู้ได้พรสวรรค์ร่างกายแบบพิเศษมาจากพระเจ้า แต่ท่านก็เหมือนกับลืมประทานหัวเข่าที่แข็งแกร่งไว้รองรับร่างกายพิเศษนี้มาด้วยเพราะพระเจ้าไม่เคยลืมที่จะให้ซุปเปอร์ฮีโร่มีจุดอ่อน วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันสั้นๆกันครับสำหรับ R9 หรือ The Fenomeno ปรากฏการณ์แห่งเกมฟุตบอล ก่อนที่โรนัลโด CR7 จะครองพิภพลูกหนังร่วมกับลิโอเนลเมสซี่ในปัจจุบัน มีเรื่องราวของเอกบุรุษในตำนาน ที่เล่าขานกันต่อโดยไม่รู้จบ ของชายที่มีชื่อเดียวกับโรนัลโดทีมชาติโปรตุเกสขวัญใจของเด็กไทยหลายๆคนณเวลานี้ แต่โรนัลโดที่เราจะพูดถึงคนนี้ เขาคือศูนย์หน้าทีมชาติบราซิล ชายที่วิ่งควบบอลเหมือนปลิวไปกับสายลม และสับขาหลอกจนกองหลังคู่ประกบต้องล้มระเนระนาดและยิงได้อย่างคมกริบแทบไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนหยุดลูกยิงของเขาได้อยู่ ช่วงที่ฟอร์มการเล่นของเขารุ่งเรืองถึงขีดสุด ไม่มีใครปฏิเสธว่าเขาคือหนึ่งในที่สุดของโลกในตำแหน่งกองหน้า และชื่อของเขาเป็นชื่อที่กองหลังทั่วโลกหวาดกลัว เมื่อรับรู้ว่าเขากำลังก้าวเท้าลงสนาม เพราะเขาคือผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบทั้งค่าพลังเทคนิค รวมไปถึงความเร็วที่เต็มหลอด ราวกับว่าเขาคือนักเตะที่ถูกสร้างออกมาจากห้องทดลองของพระเจ้า และมันเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันอยู่ณปัจจุบันว่าถ้าโรนัลโดไม่เจ็บหนักที่อินเตอร์มิลาน ในขณะที่อาชีพกำลังขึ้นสู่จุดสูงสุด สถิติของเขาจะเป็นอย่างไร และค่าตัวของเขาจะเป็นราคาเท่าไหร่ แม้ว่าในตอนนี้นะครับ เขาจะแขวนสตั๊ดมานานพอสมควรแล้ว แต่โรนัลโดลิมาหรือว่า R9 ยังคงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่วงการลูกหนังโลกเคยมีมา เพราะผลงานถล่มประตูถึง 326 ลูก จากการลงเล่น 466 นัดในระดับสโมสร และ 98 นัดกับ 62 ประตูกับทีมชาติ นอกจากนี้นะครับโล้นทองคำยังคงเป็นเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าถึง 3 สมัย รวมถึงยังเคยคว้าแชมป์โลกร่วมกับทีมชาติบราซิลถึง 2 ครั้ง และยังคงรั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวฟุตบอลโลกตลอดกาล เมื่อย้อนกลับไปดูเส้นทางการค้าแข้ง เขาแจ้งเกิดในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ที่ครูเซโรทีมในบ้านเกิด จนมีชื่อติดทีมชาติบราซิล ชุดแชมป์โลกในปี 94 แม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นก็ตาม ก่อนที่เขาจะคว้าโอกาส ไปลุยยุโรปตั้งแต่อายุเพียง 17 ปี กับสโมสร PSV ไอนด์โฮเฟนในลีกฮอลแลนด์ เขายิงประตูได้อย่างหูดับตับไหม้ด้วยการลงเล่น 58 นัด และซัดไปถึง 54 ลูก ตั้งแต่วัยเพียง 18-19 ปี และได้ข้ามมาดังคัพโลกกับบาร์เซโลนาได้ผลงาน 47 ลูกในการลงสนาม 49 นัด ขณะที่เขามีอายุเพียง 20 ปีเท่านั้น แต่ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทั้งไลฟ์สไตล์ ข่าวลือที่ออกมา เขามีนิสัยส่วนตัวที่เพื่อนร่วมทีมไม่ชอบ ทำให้เขาต้องออกเดินทาง